สวัสดีครับ ผมหนึ่งเชื้อชัยจากชอบรถครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน motor show 2022 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี และที่บูธของ Toyota นะครับ มีเปิดตัวรถยนต์ใหม่หลายรุ่นเลย รุ่นแรกเนี่ย ย้อนให้ฟังนะ อย่าง Toyota Veloz MPV 7 ที่นั่งรุ่นใหม่ Toyota Sienta มีการ Minor Change แล้วก็ Toyota GR นะครับ นี่ครับ มาพร้อมกับตัว CHR ที่เป็นรุ่นเวอร์ชัน GR main highlight วันนี้ของ Toyota ครับ ก็คือรถยนต์ไฟฟ้า 100% คันแรกที่ขายในประเทศไทยนะ ชื่อของเขาคือ bZ4x คันนี้ได้ข่าวว่าจะขายในปีนี้นะครับ ทั้งหมด 100 คันตามมาตรการนะของแพ็กเกจ EV จากภาครัฐ เดี๋ยวพาไปดูนะ จะเป็นยังไงบ้าง และ Toyota bZ4x คันที่ผมเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็ยังเป็น concept car อยู่นะฮะ เพราะนั้น Toyota เนี่ยก็ยังจะให้ดูเฉพาะแค่ดีไซน์ภายนอก ซึ่งตัวรุ่นนี้นะครับในต่างประเทศเนี่ยบางที่เขาเปิดตัวแล้วนะฮะ ส่วนของไทยเนี่ยก็ยังสเปคไทยยังไม่ออก เพราะนั้นเดี๋ยวไปดูนะคันสีเทาดีไซน์ทั้งหมดเป็นยังไงกันครับ
Toyota bZ4x คือรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นแรกที่โตโยต้าเตรียมจำหน่ายในไทย โดยประกาศแผนไว้นะครับเมื่อต้นปีว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าจำหน่ายแน่นอนในประเทศไทยภายในปีนี้ ที่อ่านว่า BC นะครับ โตโยต้าเนี่ยเขาตั้งชื่อให้พ้องเสียงกับคำว่า Beyond Zero นั่นเอง มิติรถกว้าง 1,860 มิลลิเมตร ยาว 4,690 มิลลิเมตร สูง 1,650 มิลลิเมตร รถจัดอยู่ในกลุ่ม CSUV นะครับ โดย bZ4x เนี่ยเป็นรถยนต์รุ่นแรกจากซีรีส์ BC ที่จะมีทั้งหมด 7 รุ่นนะครับ และบนตามรถแมพก็เตรียมตัวเปิดรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด 30 รุ่นภายใน 20 ปี ขุมกำลังเปิดตัวในต่างประเทศมีให้เลือก 2 แบบ ขับเคลื่อนล้อหน้าจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าชุดเดียวด้านหน้า ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า สามารถเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 8.4 วินาที เคลมระยะวิ่งคือ 500 กิโลเมตรนะครับ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ชุด ด้านหน้าเนี่ยให้กำลัง 107 แรงม้า ด้านหลังก็ 107 แรงม้า อัตราเร่งจะเร็วกว่านิดหน่อยนะครับ 0-100 ภายใน 7.7 วินาที แล้วก็เคลมระยะวิ่งไว้ที่ 420 กิโลเมตร และจากข้อมูลที่เปิดตัวนะครับ โดยโตโยต้าประเทศไทยเนี่ยบอกว่าคันนี้จะมีความจุแบตเตอรี่ 71.4 กิโลวัตต์ และเคลมระยะวิ่งอยู่ที่ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามมาตรฐาน WLTP นั่นก็หมายความว่ารุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ อาจจะได้ขุมกำลังที่ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น แต่มันก็เหมาะสมกับประเทศไทยนะฮะด้วยระยะทางที่วิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตร ออปชั่นของ bZ4X เนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Toyota e-Palette ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติอยู่ในเลเวล 4 ครับ ฟากฝั่งยุโรปเปิดราคาจำหน่าย คาดว่าจะไม่เกิน 42,000 ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ 1,880,000 บาทครับ ในรุ่นจำหน่ายไทยเนี่ยก็คงต้องรอดูกันนะครับว่าเจ้า bZ4X จะมีราคาจำหน่ายประมาณไหนครับ
กระจังหน้าเนี่ยก็จะสื่อความเป็นรถ EV อย่างเห็นได้ชัดนะครับ จะมีช่องดักอากาศเลย แล้วก็เป็นแบบการตกแต่งเนี่ยเป็นสีดำนะฮะแบบ gloss มีการตกแต่งด้วยโครเมียมนี่ฮะให้อารมณ์แบบรถ EV เลยฮะ
ชุดไฟหน้านะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ 4 โคมนะครับ มีไฟสูงไฟต่ำภายในตัว ด้านข้างเขาให้เป็นแผ่นสะท้อนแสงนะครับ และตรงนี้ที่เป็นไฟ daylight เมื่อเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะกลายเป็นไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ อย่างตัวระบบล้างไฟหน้านะ จะมีตุ่มขึ้นมาไว้ฉีดน้ำไปที่โคมไฟหน้านะครับ
บริเวณตรงชุดกันชนด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะว่าเขาวางเหมือนเป็นช่องอากาศแล้วทะลุไปเลยนะครับ ถึงด้านหลังมีครีบให้ด้วยที่เป็นรีดอากาศ อันนี้เพื่อต้องการให้ลมเนี่ยมันไปถึงที่ล้อนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของช่วยอากาศหลักอากาศพลศาสตร์นั่นเองครับ ล้อแม็กนะครับเป็นแบบ two-tone นะ5ก้านคู่ แล้วก็ขนาดเนี่ยให้ถึงขนาด 20 นิ้วเลยครับ ดีไซน์นะครับซุ้มล้อเนี่ยจะเห็นว่าเขาทำเป็นวัสดุเหมือนคล้ายๆสีดำด้านนะรอบตรงครอบรอบล้อนะครับ อารมณ์เนี่ยแบบรถยนต์ crossover และที่ด้านซ้ายบนเนี่ยฮะตรงซุ้มก็จะเห็น จุดชาร์จนี่นะครับ electric เห็นไหมฮะว่าเขาก็ทำดีมากนะครับ ในตัวของที่เป็น แป้นเปิดออกมาเนี่ย ก็เป็น material แบบเดียวกัน ทั้งตรงซุ้มแล้วก็ตรงตัวถังครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นแบบสีดำกอนนะมีไฟเลี้ยวภายในตัว แล้วก็ครึ่งล่างเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับบริเวณเสา A ที่เป็น material แบบเดียวกันนะฮะมีระบบกล้องแล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่ที่กระจกมองข้างเลยครับ มีการตกแต่งที่บริเวณชายด้านข้างนะครับ ผมว่าเป็นดีไซน์ที่แปลกตาดีนะ มันจะมีแบบความเล็กความใหญ่ตรงช่วงหนึ่งฮะ หลังคานะครับเป็นแบบสีดำ gloss ซึ่งตัดกับตัวถังเป็น two-tone นะครับ โดดเด่นมากๆเลยก็คือตัวสปอยเลอร์จะเห็นไหมครับว่าจะเป็นดีไซน์ที่มันแบบซ้ายขวา นี่ซ้ายและขวาและตรงกลางเนี่ยเป็นแบบคีบไล่ลมอากาศลงมานะ มันเชื่อมโยงกับตัวตรงกระจกหลังเห็นไหมฮะ เรียบมาเป็นแผ่นเดียว ชุดไฟท้ายผมว่ามันเป็นจุดที่เด่นมากๆเลยสำหรับรถยนต์นะ ตัวไฟท้ายครับจะเป็น LED ยาวเชื่อมกันนะฮะสองฝั่ง รวมถึง detail ภายในโคมอะครับมันจะเป็นแบบเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆและการตกแต่งของโคมเห็นไหมครับ มี part ที่มันแบบรับกับชุดไฟอย่างเป็นสีดำ gloss ด้านล่าง แล้วก็สีดำเข้มๆด้านบน ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับตรงตัวกระจกท้ายเห็นไหมครับ ยกออกมาเนี่ย ตรงนี้ฮะมันเหมือนเป็น layer 2ชั้นเหมือนอารมณ์แบบสปอยเลอร์อีกหนึ่งขั้นนะที่ตรงด้านท้ายเนี่ยแปลกตาสวยงามดีครับ ก็หลังจากที่เราชม detail ต่างๆของตัว bZ4X ไปหมดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับวันนี้ยังมาเป็นโชว์ที่เป็น concept car อยู่นะ เราไม่สามารถเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วก็ดูภายในได้นะครับ คันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ด้วยนะครับ แต่ผมจะขอว่าสรุปเนี่ยหลังจากที่เห็นคันจริงของ bZ4X แล้วผมว่ามันรถน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ตัวรถอ่ะมันเหมือนดีไซน์สมัยใหม่ แล้วก็มีความรถ EV ที่ไม่มีช่องดักอากาศที่เป็นไฟตัดหมอกนะฮะก็จะเป็นช่องแบบช่องดักอากาศแทน คือตัวดีไซน์ทั้งหมดอ่ะผมว่ามันดูแบบทันสมัยมันดูแปลกตาที่สุดของโตโยต้าแล้วก็หลังที่เห็นรถวันนี้แล้วนะพอไทยปรับเป็นเวอร์ชั่น จำหน่ายไทยนะ อยากให้ทุกคนลองคิดนะฮะว่าถ้ามาขายในไทยจริงๆรุ่นนี้จะราคาเท่าไหร่นะครับ